หากคุณยังประสบปัญหาเกี่ยวกับการติดไวรัสใน flash Drive วันนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ flash Drive และการป้องกันไวรัสจาก flash Drive กันนะครับ flash Drive เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งรับผลส่งข้อมูลผ่านพอร์ต USB ซึ่งตอนนี้กลายเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่คนทำงานกับคอมพิวเตอร์ มักจะต้องพกติดตัวไว้เสมอนะครับ อุปกรณ์ตัวจิ๋วตัวนี้ก็จะเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับนักบรรดาสรรสร้างไวรัสต่างๆ มักใช้เป็นเครื่องมือแพร่ไวรัส เรามาดูวิธีการกำจัดไวรัสบน flash Drive กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือการอัปเดตโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของเราซะก่อน จากนั้นทำการสแกน flash Drive ของเรา หากไวรัสถูกตรวจพบให้ทำการฆ่าไวรัสนั้นทิ้งทันที วิธีนี้เป็นการกำจัดไวรัสที่ง่ายที่สุด แต่ไม่ได้ผล 100% นะครับ เพราะเราจะตรวจสอบไวรัสที่โปรแกรมแอนตี้ไวรัสของเรารู้จักเพียงเท่านั้น ขั้นตอนที่ 2 ทำการสำรองข้อมูลโดยการทำการ Copy ไฟล์ที่เราต้องการเก็บไว้ ในที่ที่ปลอดภัย ทุกไฟล์มีโอกาสติดไวรัสนะครับ แต่หากมีไฟล์สำคัญจริงๆ ก็ขอให้ Copy เฉพาะไฟล์ที่เราต้องการเก็บนั้นจริงๆ และต้องไม่ใช่ไฟล์นามสกุล exe หรือ zip เป็นอันขาดนะครับ เพราะไฟล์ประเภทนี้มักตกเป็นเหยื่อของไวรัสอยู่เสมอ อีกอย่างไม่ควร Copy ไปทั้งโฟลเดอร์นะครับ เพราะอาจจะมีไฟล์ที่ถูกซ่อนอยู่ในโฟลเดอร์เช่นกัน ควรเลือก Copy เป็นไฟล์ไฟล์ไปนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ทำการ Format Flash Drive โดยเข้าไปที่ My Computer นะครับ ดูชื่อ flash Drive ของเรา จากนั้นคลิกขวา เลือกคำว่า Format จะมีหน้าต่าง Format ขึ้นมา กด Start เพื่อเป็นการเริ่ม Format นะครับ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อทำการ Format เสร็จสิ้นแล้ว จึงค่อย Copy ไฟล์ที่สำรองไว้ในขั้นตอนที่ 2 กลับเข้ามาบน flash Drive ของเรา และสุดท้ายนะครับที่สำคัญอย่างยิ่งและควรใส่ใจอยู่เสมอ คือการอัปเดตแอนตี้ไวรัสให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา รวมถึงการสแกนทั้งระบบอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และตั้งค่าแอนตี้ไวรัสให้ทำการตรวจสอบ flash Drive ที่นำมาเชื่อมต่อทุกครั้ง เพียงเท่านี้เครื่องของเราก็จะปลอดภัยจากไวรัสอีกระดับหนึ่งแล้วครับ